ไม่ต้องมาสัมภาษณ์หรอกไม่มีอะไรจริงๆ
นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและลูกสาวของนายทักษิณชินวัตรเดินทางเข้ามาที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อร่วมรับประทานอาหารเย็นกับนายทักษิณแล้วก็ครอบครัวนะครับนางสาวแพทองธารบอกว่าเป็นการกินข้าวกับคนในครอบครัวทั้งหมดห้าคน พ่อแม่แล้วก็ลูกสามคนซึ่งก็เป็นความคิดของคุณพ่อก็คือคุณทักษิณนะครับที่อยากจะย้อนความทรงจำในวัยเด็กที่เคยอยู่บ้านหลังนี้ ไม่มีประเด็นทางการเมืองครับ ส่วนอาการป่วยของนายทักษิณนางสาวแพทองธารบอกว่าแพทย์แนะนำให้พักแล้วก็งดการเดินทางแต่สิ่งที่สังเกตได้ก็คือหลังจากที่นายทักษิณ หลังจากที่ได้โทรไปหาเนี่ยก็คือเสียงสดใสขึ้นนะครับเสียงที่ไม่ได้ยินมานานก็รู้สึกว่าเสียงเนี่ยดีขึ้นครับสดใสขึ้น
เอ่อจริงๆคุณหมอก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะคะก็ให้พักก็จะดีที่สุดแต่ว่าสิ่งที่อิงสังเกตจริงๆก็คือเพิ่งเพิ่งเขาโทรมาวันก่อนอิงอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เสียงเขามัน เสียงสดใสนะอิงไม่ได้ยินมานานจริงๆมันมันสดใสขึ้นแล้วมันก็รู้สึก รู้สึกว่าเขาแบบเหมือนคงจะสบายใจขึ้นนะอิงรู้สึกงั้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเออคนเป็นลูกอะค่ะ ดีใจอยู่แล้วล่ะที่เขารู้สึกว่าจิตใจเขาดูดูดีขึ้นเลยในใจเขานะมัน อืมจริงๆพ่อเป็นคนที่ active มากนะคะการที่แบบ เออไปอยู่ในที่ที่เดียวนานๆเขาเขา suffer แน่นอนเขา suffer มากๆแล้วก็ก็ยังบอกว่า <laughs> ได้ขึ้นบันไดเป็นครั้งแรกด้วยนะคะก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาเจ็บเจ็บขา อ่าแต่ว่าก็ ก็พักๆก็ก็ต้องพยายามเพราะว่ามันมันถูกจำกัดที่มานานเพราะฉะนั้นเนี่ยปรับตัว
คุณอุ๊งอิ๊งสวมหน้ากากอนามัยด้วยเพราะว่าลูกป่วยเป็นไข้หวัดนะครับแล้วก็มีบางช่วงที่นักข่าวถามคุณอุ๊งอิ๊งเกี่ยวกับเรื่องของนายกสองคนกระแสข่าว
อืม
ถอนหายใจยาวนะครับแล้วก็บอกว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่อยู่กับโรงพยาบาลตลอดนะครับก็เป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่ลูกเป็นไข้อยู่เธอก็ตอบแบบนั้นนะครับนางสาวแพทองธารก็เลยร้องขอให้ผู้สื่อข่าวมาติดตามทำข่าวเฉพาะวันที่มีบุคคลสำคัญมาเยี่ยมนายทักษิณนะครับเพื่อไม่กระทบกับการใช้ชีวิตของคนที่อยู่อาศัยใกล้เคียงส่วนกระแสข่าวคนในพรรคเพื่อไทยและมวลชนที่สนับสนุนนายทักษิณต้องการมาพบยอมรับว่าอยากจะให้นายทักษิณได้พบบ้างแต่ยังไม่สามารถระบุวันเวลาได้นะครับ
อืม ค่ะ
มีผลสำรวจของนิด้าโพลครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ได้เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องอำนาจราชทัณฑ์กับการเมืองหลังพักโทษพบว่าร้อยละสี่สิบระบุว่าไม่เห็นด้วยเลยรองลงมาคือร้อยละ สิบเก้าจุดสี่เจ็ด ระบุว่าเห็นด้วยมาก เมื่อถามถึงสถานการณ์ทางการเมืองหลังนายทักษิณได้รับการพักโทษพบว่าร้อยละ ห้าสิบจุดสามแปด ระบุว่านายทักษิณจะมีบทบาทในการให้คำปรึกษากับทางพรรคเพื่อไทย ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม ระบุว่าการชุมนุมต่อต้านนายทักษิณจะไม่สามารถจุดติดเป็นการชุมนุมใหญ่ ร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดสอง ระบุว่าคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยจะลดลงจากบทบาทที่มากขึ้นของนายทักษิณร้อยละ สิบเก้าจุดสองสี่ ระบุว่าเร็วๆนี้จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีและร้อยละ สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ระบุว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีจากนายเศรษฐาเป็นนางสาวแพทองธารครับ